นี่เป็น เอ่อ โจ๊ก โจ๊กของเซเว่นน่ะ ซึ่ง ซึ่งเอ๋ ซึ่งตัวเอ๋เองเอ๋ประทับใจโจ๊กของเซเว่นมากเลยนะ เพราะว่า เออ มันให้เครื่องปรุงอ่ะ ครบเลย มีพริก มีน้ำตาล มีน้ำปลา มีน้ำส้มสายชู มีกระเทียมเจียวให้ด้วยนะ แล้วก็มันก็ให้แบบ เนี่ย มันก็ให้ ให้เยอะอยู่นะ เออ ให้เยอะอยู่ คือว่ายุค เราอยู่ใน เราอยู่ในยุคโรคระบาดโควิดเนี่ย การที่เราอยู่ในยุคโรคระบาดโควิดเนี่ย เราจะหาอะไรกินน่ะ มันยาก หาของกินยาก เพราะอะไร เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี คือเศรษฐกิจมันไม่ดีอะ ธุรกิจมันเจ๊งไปหมดเนี่ย ธุรกิจนู้น ธุรกิจนี้เจ๊ง เจ๊ง เจ๊ง ร้านข้าวต้มเจ๊ง ร้านขายโจ๊กเจ๊ง เมื่อก่อนแถวบ้านนะ มีหมดเลย มีร้านขายโจ๊ก ร้านขายก๋วยจั๊บ ร้านขายข้าวมันไก่ ก็คือหากินง่ายเมื่อก่อนนะ ของกินนะมันเยอะมาก ก็คือว่าขายของอ่ะ เมื่อก่อนนะ มันมีร้านที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเยอะแยะ ร้านข้าวมันไก่ ร้านอาหารตามสั่ง เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร้านขายโจ๊ก ร้านขายก๋วยเตี๋ยว ร้านอาหารเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเยอะแยะไปหมด ก็ใส่พริก ร้านอาหารดีๆอ่ะเจ๊งไปเยอะเลยอ่ะ ร้านขายข้าวมันไก่ เขาอยู่มา เขาเช่าอยู่มานะ เขาเช่าอยู่มา สิบเอ็ด ปี เพิ่งไปเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วไป ร้านข้าวมันไก่เช่า เช่าตึกอยู่มา สิบเอ็ด ปี เพิ่งไปปีที่แล้ว แล้วก็ร้านอื่นมาเช่าต่อ แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นร้านอาหาร แล้วก็ทำเป็นพวกให้ ให้คนงานมาอยู่อะ แล้วก็นั่งทำพวกเจียระไนอะไรแบบเนี้ย ก็คือว่า คือตอนเนี้ยธุรกิจเศรษฐกิจ ปัญหาเศรษฐกิจเป็นปัญหาใหญ่ ปัญหาการเงินเป็นปัญหาใหญ่ ค่อนข้างจะเป็นปัญหาใหญ่เลยแหละ เพราะปัญหาการเงินน่ะเป็นปัญหาใหญ่อะ มันก็เลยทำให้เราอะต้องประหยัดในการใช้เงินมากขึ้น ร้านขายโจ๊กแถวบ้านอ่ะมันขายอยู่ สี่สิบบาท ถ้าเป็นไข่เยี่ยวม้าห้าสิบบาท เซเว่นถูกกว่า เซเว่นสามสิบห้าบาท ได้มาถ้วยเล็กๆ ถ้วยเล็กๆ ก็พออิ่มนะ มันก็ให้หมูโอเคอ่ะ อีกหน่อยคนจนๆน่ะ น่าจะไปไม่รอดอ่ะ อีกหน่อยคนจนๆน่ะ จะต้องกลับไปอยู่ บ้านนอกหมด กลับไปอยู่ต่างจังหวัดหมด ไปปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ดูแล้วนะ แนวโน้มอ่ะ รัฐบาลอ่ะ เขาต้องการจะกระจายเงินรายได้ ไปที่ร้านธงฟ้า ไม่ใช่ว่าพอเบิกเงินปุ๊บก็เข้าเซเว่น คือให้เซเว่นรวยอย่างเดียว พวกร้าน พวกร้านโชห่วย พวกร้านโชห่วยก็ไม่ได้อะไร คือจุดประสงค์อ่ะของที่ว่าเขาเปลี่ยนแนวทางอ่ะ ก็คือว่าถ้าเราไปกดมา สามพันห้าร้อย สมมุติให้ สามพันห้าร้อย สองเดือนเรากดมา สามพันห้าร้อย เนี่ย คืออย่างคนที่เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรมาก เขาก็เอาเงิน สามพันห้าร้อย เนี่ย ไป ไปช้อปปิ้ง เข้าโลตัส เข้า เอ่อ แมคโคร เข้าฟู้ดแลนด์ เข้าบิ๊กซี เข้าห้างเซ็นทรัลอะไรทั่วไป ก็หมด คือจุดประสงค์ของรัฐบาลน่ะ คือรัฐบาลต้องการกระจายรายได้ เออ ต้องการกระจายรายได้ ถามว่าทำไมวันนี้ต้องกินโจ๊ก เพราะว่า คือตอนนี้ร่างกายกำลังสู้กับเชื้อหวัดอยู่ คือตอนนี้ คือเอ๋อะเป็นหวัด แต่ว่าอาการไม่ได้รุนแรงนะ ไม่ได้เป็นอาการแบบ คืออาการไม่ได้รุนแรงอะ ก็แค่ว่า เออ ไอ แค่เนี้ย แล้วก็มีฟึดฟัดนิดหน่อย มีจมูกฟึดฟัดนิดหน่อย แล้วก็มีไอแค่นั้น ไม่ใช่อาการรุนแรงแบบเป็นโควิดน่ะ ไม่ใช่ คือตอนนี้อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดหมดนะ มันก็ให้หมูเยอะนะ คือชอบตรงที่ว่าราคามันถูก ถูกนะ เพราะว่า แถวบ้านอ่ะ มันไม่ได้ขายโจ๊กยี่สิบบาทอ่ะ แถวบ้านขายโจ๊ก สี่สิบบาทห้าสิบบาท แถวบ้านเอ๋อะขายโจ๊กแพง ค่อนข้างแพง สี่สิบบาท ห้าสิบบาท นี่คือแพง เอ๋เคยกินโจ๊กแถวบ้านนะ โจ๊กเด็กๆอ่ะ โจ๊กเด็กๆแถวบ้านอ่ะ เอ๋เคยกิน ยี่สิบบาท ก็จะเป็น ก็จะเป็นโจ๊ก แล้วก็มีพวกน้ำหมู น้ำหมูอะก็จะเป็นพวกเศษหมู น้ำหมู ยี่สิบบาท เนี่ยคือโจ๊กเด็กๆ ซึ่งเอ๋ว่ามันไม่ค่อยโอเท่าไหร่อ่ะ คือถ้า ถ้าให้พูดจริงๆ ตอนนี้ลงทุนธุรกิจหรือลงทุนทำอะไรมันก็ขาดทุนอะ ยุคนี้นะ ธุรกิจที่พอไปรอดก็คือการขายของออนไลน์ ขายอาหารส่งผ่าน Grab Food Panda ไลน์ แมน เออ ถึงจะพออยู่ได้ เอ๊ะเห็นรถอะรถขับ ขับ Food Panda Grab ขับแม่งทั้งคืนเลย เก็บไว้ ตุ๋นไข่อะใส่ไมโครเวฟ ทำไข่ตุ๋นอะ เอาไปทำไข่ตุ๋นใส่ ใส่ไมโครเวฟได้ มีฝาปิด ซื้อเขากินง่ายกว่า <laughs> ซื้อเขากินง่ายกว่า ขี้เกียจตำ สินค้าที่ เอ่อ รู้สึกประทับใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือ ก๊กเลี้ยง สบู่ก๊กเลี้ยง กับโฟมล้างหน้าของพร โฟมล้างหน้าชาโคล โฟมล้างหน้าสำหรับคนผิวมันกับผิวผสม สูตร Oil Control Oil Control ก็คือว่าพอล้างหน้าเสร็จแล้วอ่ะ หน้าเราจะไม่มันไง มันจะไปควบคุมความมันบนใบหน้า แล้วก็ไม่ทำให้หน้าแห้งหรือตึงจนเกินไป คือช่วง ช่วงนี้อากาศมันหนาว <laughs> ก็จะอาบน้ำวันละครั้งก็พอ อากาศมันค่อน คือช่วงนี้มัน คือช่วงนี้มันยังอยู่ในหน้าหนาวไง อากาศมันเย็น ก็คือเราอาบน้ำวันละครั้งหนึ่งอ่ะ มัน มันก็โอแล้วนะ แล้วถ้าผมอ่ะ มัน มันไม่มันอ่ะ เออ ถ้าผมมันไม่มันอ่ะ ก็ไม่ต้องสระ แต่ถ้าผมมันมันอ่ะ ผมมันเริ่มมัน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 เนี่ย ก็ควรสระ ก็ควรสระนะคะก็คนที่แต่งหน้าเนี่ยควรจะใช้เป็นสูตรนี้ สูตรผสมตัวชาโค เพราะว่าตัวชาโคนะ สบู่ชาโค ครีมอาบน้ำชาโค สบู่ชาโค ครีมอาบน้ำชาโค โฟมล้างหน้าชาโคเนี้ย ไอตัวผงถ่านน่ะ ไอตัวผงชาโคเนี้ย มันจะไปทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก ได้ล้ำลึก ทำให้หน้าไม่เป็นสิว ส่วนตัวสูตร Oil Control เนี่ย มันก็จะทำให้คนที่แบบว่าหน้ามัน ผิวมัน หน้าก็มัน ผิวก็มันเนี่ย คนที่หน้ามันผิวมันเนี่ย เวลาใช้สูตร Oil Control เนี่ย หน้าก็จะไม่มัน มันก็จะแบบทำให้เราเออมีความสุขเพิ่มขึ้น ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เอ๋จะพยายามทำคลิปทายดวงความรักเน้นๆ สิบสอง ราศีให้ครบค่ะ จะพยายามทำให้ครบ เหลืออีกประมาณ เก้า ราศี ยังเหลืออีก เก้า ราศีค่ะ ก็ยังไงก็เออฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ท่านที่เข้ามาดูดวงในคลิปนี้